ช่วงนี้เพื่อนๆไรเดอร์พูดถึงแอปนี้กันเยอะมากเลยนะครับ
TADA
ตอนแรกอ่ะผมคิดว่าเป็นแอปใหม่โปรชั่วคราว โอ้โห แต่พอเราจริงๆแล้วอยากจะบอกว่าไม่เสียค่าคอมเลยนะเพื่อนๆแอป TADA ดีตรงที่ว่าไม่บังคับรับงาน ถ้างานไหนราคาไม่โอเคเราสามารถกดข้ามได้เลย ไม่ต้องกลัวเสียคะแนน โซนที่มีงานเยอะก็จะเป็นโซนในเมือง อย่างเช่นโซนห้วยขวางพญาไทราชเทวี แล้วก็สยาม พูดงานจบเลย งานเด้งละ ผมขอตัวไปรับลูกค้าก่อนนะครับ ถ้าขับครบตามกำหนดเขามีโบนัสเพิ่มมาอีก และตอนนี้เขามีแคมเปญใครที่จดรอยสิบเจ็ดใหม่กับแอป TADA
เขาแจกแจ็คเก็ตกับหมวกกันน็อกฟรีไปเลย แถมออกใบรับรองไวมากด้วย
เปิดแอป TADA คู่กับแอปอื่นยังไงก็คุ้ม งานเด้งตลอด ลองสมัครดูไม่เสียหาย หรือสำหรับใครที่มี ไอ ดี อยู่แล้วนะครับ ลองเปิดออนไลน์ได้เลย แอป TADA นี่ของจริง ไม่เสียค่าคอม ไม่เสียค่าคอม แถมได้ค่าน้ำมันเพิ่มด้วยนะพี่ ไว้เจอกันครับ